สวัสดีครับ วันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายสไตล์ครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นกันเรื่องของ รูปภาพนะครับเพราะส่วนใหญ่ตัวนี้ ถ้าเวลาเรา search หารูปภาพเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น รูปภาพจากเว็บไซต์ต่างๆ ที่อาจจะมีเรื่องลิขสิทธิ์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างไร ให้เราอยากจะได้รูปภาพแบบนี้แบบใกล้เคียงก็ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปติดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ เราก็จะต้องใช้ AI อย่าลืมนะครับ AI คลิกช่องครูวัยเก๋านะครับ เรามาเริ่มทำเลย สมมติเราเข้าเว็บไซต์ Google เราจะ search หารูปภาพที่เราต้องการเอามา ทำประกอบสื่อบรรยายหรือ มาทำปกช่องอะไรต่างๆนะครับ เราก็ลอง search หาดูนะผมว่าผมจะพิมพ์ผมจะหาคำว่าผู้หญิง นะครับเล่นกีตาร์ แนวคันทรี ตอนนี้เพราะผมทำช่องอีกช่องนึงนะครับ ใครก็เข้าไปดูได้เลยนะครับวัยเก๋าเคล้าเพลงหวานนะครับ ก็จะเป็นเพลงบรรเลงสบายๆพักผ่อนคลายเครียดได้ เราคลิกที่รูปภาพนะครับ เราก็จะได้รูปภาพ เห็นไหมส่วนใหญ่ก็จะเป็น Pixabay PS here พวกนี้ PN3 นะ PG3 PNG3 พวกนี้ส่วนใหญ่ iStock เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นลายน้ำด้วยหรือเป็นลิขสิทธิ์ด้วย แต่เราก็บอกว่าเอ้เราก็อยากจะได้รูปที่ แบบนี้บ้าง เมื่อเราตัวนี้นะครับ เราก็คลิกเข้าไป เราก็คลิกขวานะครับ บันทึกรูปภาพเป็น ก็จะเป็นไฟล์ PNG เนาะ เดี๋ยวเราก็ไปเก็บไว้ในเดสก์ท็อปก่อนก็แล้วกันนะครับ บอกว่า สร้างภาพสร้างรูปภาพนะครับโอเค สร้างรูปภาพแล้วก็ เราตั้งชื่อว่า image ว่า image 01 ก็แล้วกันครับแล้วก็เซฟ <coughs> เพราะถ้าเราเอารูปนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่อง ลิขสิทธิ์ได้ แต่เราอยากจะได้ภาพแนวนี้นะครับ ไปทำ ประกอบสื่อของเราโอเค เราก็ไปเข้านี่เลยครับ เข้า Google อีกทีนะ search หาคำว่า ChatGPT ChatGPT แล้วเราก็คลิกตัวนี้นะครับ เป็นที่ตัวเป็น ChatGPT ตัวนี้นะคนละตัวกับตัวนี้นะครับ ให้คลิกเข้าไป เสร็จแล้วเราก็ ล็อกอินเข้ามา นี่ผมล็อกอินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปคลิกที่นี่ คลิกอัปโหลดคอมพิวเตอร์ นะครับ เราก็ไปตัวไหน ไปตัวที่เดสก์ท็อปเมื่อสักครู่นะครับ ที่เราบอกสร้างรูปภาพ เราก็ Open นะครับ เราก็บอกช่วย สร้าง รูปภาพ แนวนี้ให้หน่อยนะครับ ให้หน่อยครับ เขาก็บอกมา ขออภัยนะเขาบอกจำกัดด้านลิขสิทธิ์ แต่เราแนวคล้ายกันได้เราก็บอกว่าโอเค ช่วย สร้างภาพให้ ใกล้เคียง ช่วยสร้างภาพให้ใกล้เคียงแต่ถ้าเราบอกตรงๆเขาเนี่ยเขาจะไม่สร้างให้เรา เพราะมันเป็นปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์แต่เราบอกว่าโอเคช่วยสร้างภาพให้ใกล้เคียงChatGPT สร้างให้ได้ นะครับ เห็นไหม ก็โอเคนะครับเสร็จแล้วเราก็ทำไมเราก็ดาวน์โหลด เก็บไว้ นะครับดาวน์โหลดทีนี้สังเกตว่าไฟล์ที่ดาวน์โหลดเป็น WEBP บางครั้งไฟล์นี้อาจจะเอาไปใช้ อะไร ใช้ บางแพลตฟอร์มไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะมีวิธี ตอนท้ายนะครับนี่เราก็บอกว่าเขาบอกว่าช่วย บอก prompt ช่วยเขียน prompt เนาะ ภาษาไทยนะครับเป็นภาษาอังกฤษให้หน่อย นะ เราบอกช่วยเขียน prompt เพื่อเราเอาไปสร้าง ถ้าเราบอกว่าเอ๊ะเดี๋ยว ChatGPT รูปนี้ ก็อาจจะดีในระดับหนึ่งนะครับแต่เราอาจจะไปสร้างอีกเราอาจจะไปสร้างแบบ 16:9 ได้ โอเคนะครับพอเราได้ prompt เสร็จแล้วเราก็ไปตัวนี้เลย เอาตัวไหนดีล่ะ ปึ๊บ เราไปที่ PicLumen เนาะPicLumen AI ก็แล้วกันนะใครจะใช้ Leonardo ก็ได้ใครจะใช้ Bing ก็ได้ใครจะใช้ Raphael ก็ได้แล้วแต่นะครับใช้ตัวนี้ก็กัน PicLumen แล้วก็ Generate for free อันนี้เราเข้า อะไร เราเข้า ตัว ล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะขึ้นชื่อตรงนี้เนาะ เรามาสร้างตัวนี้นะครับปึ๊บ ratio เราบอกเอา 16:9 เนาะ เราก็ เอา prompt ตัวเมื่อสักครู่นี้ครับ เอา prompt copy prompt กัน นะครับคัดลอก เราก็มาวางไว้ตรงนี้ นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ create เนาะ ข้อดีของตัวนี้นะครับเราสามารถที่กำหนด ratio ได้หลายแบบฮะ เดี๋ยวแนวตั้งแนวนอนก็ได้ เสร็จแล้วเราก็คลิกที่เมื่อวาง prompt เสร็จแล้วเราก็คลิกที่ตัวนี้ปึ๊บ <coughs> แล้วเราก็รอสักครู่เร็วนะครับไม่ใช้เวลานานด้วยนี่เห็นไหม ก็ออกมาละเห็นไหมครับเราก็ดาวน์โหลดเก็บไว้ เป็นแนว country ของเรานี่อันนี้เราเห็นไหมอันนี้คือวิธีการที่เราป้องกันปัญหาเรื่องของลิขสิทธิ์ของภาพ แต่เราก็อยากจะได้ภาพแนวเนี้ยเราก็ให้ ChatGPT เขียน prompt ให้ สร้างภาพให้ก็ได้ ถ้าเราบอกโอเค ถ้า ChatGPT สร้างออกมาตัวนี้เห็นไหมถ้าสร้างมาโอ้ยสวยเราเอาตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราบอกว่าเราอยากจะได้ อีกแนวหนึ่ง เราก็อาจจะขอพร้อมเขาหน่อยนะครับ แล้วเราก็ไปสร้างในแพลตฟอร์มตัวอื่นไม่ว่าจะเป็น Piclumen Leonardo นะใน Bing หรือ Raphael ได้ทั้งนั้นนะครับ โอเค ทีนี้จะแถมให้อีกนิดนึงที่บอกว่าตอนที่เรา บันทึกตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเนาะ ที่เราบันทึกไว้มันจะเป็นไฟล์ WEP ตัวนี้ เห็นไหมครับ เป็นไฟล์ WEBP ซึ่งบางทีเนี่ยมันเอาไปใช้งานในบางตัวไม่ได้นั้นมีวิธีแก้แล้วก็ดีด้วยนะครับ ต้องขอบคุณครูพิวัตรด้วยนะที่แนะนำตัวนี้ให้นะครับ เราไปที่ Google นะครับ เราไปที่ Google สังเกตนิดนึงนะครับ ตอนที่เราเซฟรูปภาพ เสร็จเราเซฟคลิกขวาเซฟรูปภาพมันจะไม่มี แล้วเรารูปภาพเป็นไปเลย ก็ต้องเป็น ไฟล์นามสกุลก็จะเป็นไฟล์นามสกุลตามภาพนะครับ นี่เรามาตรงนี้คลิกที่ จุด3จุดตัวนี้นะครับ แล้วมาที่ส่วนขยาย แล้วก็มาไปที่ Chrome Web Store นะครับปึ๊บ ให้เรา search หาคำว่า Save Image as Type ให้เซฟส่วนขยายเนี่ยสามารถเลือก ชนิดของได้นะครับเนี่ย Save Image as Type เราก็คลิกตรงนี้เลย เพิ่มใน Chrome ปึ๊บ เราก็คลิกที่เพิ่มส่วนขยายนะครับปึ๊บ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เราก็ลองไปเช็คดูนะครับ ตัวนี้ หมดตรงนี้นะครับ เราคลิกขวานะ บันทึกรูปภาพจะมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมา Save Image as Type ให้เป็น JPG ก็ได้ PNG ก็ได้ WEBP ก็ได้เห็นไหม สะดวกโดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาไปแปลงไฟล์ WEBP ให้เป็น JPEG หรือ PNG ได้เลย นี่สุดยอดมากนะครับ สุดยอดมากช่วยเราได้เยอะเลย ถ้าเราติดตั้งส่วนขยาย ในเซฟของ Save Image as Type ใน Google นะครับ ก็จะช่วยเราได้เยอะ ตอนนั้นถ้าเราเจอไฟล์ WEBP เมื่อไหร่ ติดตั้งส่วนขยายตัวนี้ เราก็สามารถที่จะเลือก ไฟล์รูปแบบของไฟล์ก็ได้นะครับ นะทีนี้แต่ถ้าเราบอกว่าถ้าเราต้องการจะเอาออกก็ได้เนาะ เราบอกว่าไม่เอาตัวนี้แล้วอะไรเงี้ยนะครับ เราก็ไปที่จุด3จุดเนาะ ส่วนขยายไปที่ Chrome Store นะครับ เราก็คลิกที่ Save นะ Save Image นะ Save Image Type เขาก็จะบอกว่า นำออกจาก Chrome เมื่อกี้ไม่ใช่ไหมเมื่อกี้ให้เพิ่มส่วนขยายนะอันนี้นำออกจาก Chrome เราก็คลิกก็จะออกไป แต่ผมว่าเก็บไว้ดีกว่าเนาะเป็นประโยชน์ได้มากโอเคนะครับ เพราะนั้นเมื่อกี้เราได้รูปเสร็จเรียบร้อยสวยงามจาก PicLumen แล้วเราก็เอาไปใช้ต่อนะนี่เป็นเรื่องของการเอา AI มาช่วยจัดการเกี่ยวกับรูปภาพ นะครับอย่าลืมนะครับใช้ ChatGPT สร้างรูปภาพ ให้เหมือนกับที่เราต้องการ โดยที่บางทีเราเขียน prompt เองนึกไม่ออกนะมันจะต้องการภาพแบบไหนครับเราก็ใช้ ChatGPT สร้างให้ แล้วก็เขียน prompt ให้ แล้วเราก็ไปใช้แพลตฟอร์มต่างๆในการสร้างรูป เพื่อแก้ปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ได้ แล้วแถมให้ตอนที่ไฟล์ WEBP นั้นสามารถที่จะใช้ส่วนขยายของ Google บันทึกเป็น JPG หรือ PNG ก็ได้ด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเราสามารถที่ prompt ตัวนี้ที่เราได้มานะครับ แล้วเราก็ได้รูปภาพที่เราต้องการแล้วเราสามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงก็ได้นะ ไปปรับให้มันแบบว่าเออเราอยากจะเพิ่มเติมอะไรเนี่ย เราก็ไปที่ Google เนาะแล้วหาคำว่า Google Translate นะครับ แล้วเราก็ prompt วางไว้นะครับ แล้วเราก็พลิกด้านหน่อยนะครับ เอาภาษาไทยไว้เพราะนั้นถ้าเราบอกว่าอยากจะให้เป็นอะไร ผมสีบลอนด์หรือผมสีดำเปลี่ยนเป็นผมสีดำอย่างนี้นะ กำลังอยากโศกกำลังเล่นเนี่ย เราก็สามารถเปลี่ยนสไตล์เปลี่ยนรูปแบบตรงนี้ได้อีก นะครับ แล้วเราก็ก๊อป prompt นี้ไปสร้างรูปภาพเห็นไหมนะเราจะใช้ prompt ที่ ChatGPT เขาให้มาเลยก็ได้ หรือเราเอามาดัดแปลง นะให้ตรงกับ ความต้องการของเราให้มากที่สุด แล้วเราก็เอา prompt ตัวนี้ ไปสร้างภาพก็ได้อีกเช่นกันเป็นไงนะครับ นะลองเอาไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับ เป็นไงครับ อย่าลืมนะครับ AI คลิก คลิกช่องครูวัยเก๋ากันนะครับ ถ้าถูกใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋ากันด้วยนะครับ สวัสดีครับ